อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ วิธีลับมีดกรีดยาง ให้คมนะครับ ให้คมกริบเลยนะครับ เวลา หลังจากนะครับกรีดยางนะครับ ถ้าคมมีดนะครับ ดูคมมีดนะครับ ถ้าคมมีดยังปกตินะครับ แต่หูมีด มันจะรู้สึกว่ากรีดไม่ค่อยเข้านะครับ มันจะรู้สึกว่ามันคมมีด ทางด้าน หูมีดนะครับ มีความหนานะครับ มันจะกรีด เราต้องออกแรงกดเยอะนะครับ แต่มีดต้องไม่สุ่มคม ที่หูมีดเข้าทางด้านในนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ก็ใช้ หินนะครับ ตัวนี้นะครับ หินเบอร์600นะครับ ตราอะไรก็ได้นะครับ แต่นี้เป็นตราจักรยานนะครับ ก็ ถูนะครับที่ หูมีดนะครับ หูมีด ถูที่หูมีด นะครับ ถูอย่างนี้นะครับ ถูจากมุมนะครับ ถ้าเราถู แล้ว ถูตรงที่ข้างเดือยเลยนะครับ มีดจะเป็นพุงนะครับ ถูประมาณนี้นะครับ ความเอียงนะครับ เนี่ยนะครับ ความเอียงของหินนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยบางท่านตั้งเสมอเลยนะครับ เสมอแล้วใบมีดมันจะบางนะครับ บางแล้ว ใบมีดมันจะแตกนะครับ เป็นฟันปลาได้นะครับ เพราะว่าเหล็ก มีดกรีดยางมันจะเป็นเหล็กที่ เขาชุบมานะครับ ด้วยความกล้านะครับ แล้วมีดมันจึง คมดีนะครับ มีดถ้าไม่เหล็กไม่กล้าไม่แข็งนะครับ มันจะไม่ค่อยคมนะครับ ถูประมาณนี้นะครับ ถูดูแล้วก็ ดูไปด้วยนะครับ ตรงไหนที่เรายังไม่ได้ถูบ้างนะครับ ตรงที่ยังไม่ได้ถูจะ ดำๆอยู่นะครับ นิดเดียวนะครับ ที่ปลายคม ก็ถูนะครับ ถูต่อ ตรงที่เดือยเราไม่ต้องไปถูนะครับเพราะว่า เดือยมีดยังปกตินะครับแต่ถ้าเดือย มีดเกิดโดนช้อนยางนะครับ ต้องแต่งใหม่นะครับ วิธีแก้ไขก็ต้องแต่งนะครับ ถูทางด้านข้างอย่างนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ต้องถูที่ ให้รอยแหว่งมันหมดนะครับ นี่ผมแค่ลูบคมอย่างเดียวนะครับ ที่เดือยก็ถูที่หูนะครับหู มีดนะครับมันยังมีความหนาอยู่ นิดหนึ่งนะครับ ไม้มัน ปักไม่ ค่อยแข็งแรงเลยนะครับมันโยก มาถูไป อย่างนี้นะครับ สำหรับ มีด ที่คมมีดมันหนานะครับ แต่ถ้าคมมีดยังบางปกติก็ใช้หินละเอียดรับเลยนะครับรับคมเลย ถ้าเราใช้หินเบอร์600เยอะๆนะครับทุกวัน คมมีดจะบางเกินนะครับเอาแค่นี้พอนะครับ นี่ครับ เนี่ยความบางมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ บางคนบอกถามมานะครับกี่มิลนะครับ มันบอกไม่ได้นะครับว่ากี่มิล เดี๋ยวผมจะ ซูมให้ดูนะครับ ชัดๆนี่นะครับ ใบมีดมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ความบางนะครับ ความบาง ถ้าดูอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่เห็นรอยขาวๆเราก็มีดมันจะคมนะครับ ถ้ามีรอยขาวๆอยู่แสดงว่ามีดยังไม่คมนะครับต้องรับ ทีนี้ผมจะใช้หินนะครับ หินละเอียดนะครับเป็นหินเนียนนะครับ ตัวนี้ไม่มีเบอร์นะครับ ก็ถูนะครับ ถูที่หูนะครับ ถูอย่างนี้นะครับ ตอนถูนะครับให้ตัวหินนะครับเบียด ตรง ด้านหลังของ มีดกรีดยางนะครับ ของใบมีดนะครับ เนี่ยเบียดอย่างนี้นะครับ แต่ว่านานๆไปตรงนี้มันจะคมนะครับ มันจะบาง ก็ระวังนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเรา ถูอย่างนี้เลยนะครับ มันจะไปกินเดือยนะครับ หินจะไปกินเดือยแล้ว เดือยมีดเรา จะเอียงเข้าไปหา พุงมีดนะครับ ก็ใช้หินเอียงอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ต้องเอียงนะครับ เอียงอย่างนี้นะครับ ปลายหินค่อยๆขยับเข้าไปนะครับ ทางด้านพุงมีดนะครับ ทางด้านพุงมีด เวลาในการลับนะครับ ก็ ต้องใช้ เวลา ลับนะครับ กับหินละเอียดให้นานนะครับ ให้คมมันละเอียดที่สุดนะครับ จะนานประมาณไหนนะครับ ก็อยู่ที่การลับของท่านและก็มีดของแต่ละท่านนะครับ ที่เดือยเราไม่จำเป็นต้องไปถูมันเยอะนะครับ ถูอย่างนี้นะครับ สลับไปสลับมา มันจะ ไม่เป็นร่องนะครับ ส่วนตรงที่ปลายเดือยนะครับ ถูอย่างนี้นะครับ ปลายเดือยจะ ไม่ยาวนะครับ แล้วก็ ถูทางด้านพุงแล้วนะครับ ก็มาถูทางด้าน ที่เดือยนะครับ ก็ถูอย่างนี้นะครับ ถูไปให้สุดปลายเดือยเลยนะครับ มีด 99 โอเค รุ่นคอเหลี่ยมนะครับ จะ ลับง่ายนะครับ ตรงนี้ยังไม่คมนะครับ นิดนึง ยังมีขาวๆอยู่นะครับ ส่วนตรงที่ทางด้านพุงนะครับ เราก็ถูนะครับ ให้เสมอก็พอนะครับ ตั้งหินให้เสมอ ก็ถูจากด้านบนนะครับ เพื่อไม่ให้ มีดเป็นพุงนะครับ เนี่ยวนหินอย่างนี้ก็ได้นะครับวนหินอย่างนี้ก็ได้ แต่อย่าให้ไปโดนเดือยบ่อยนะครับ ตั้ง หินให้เรียบเลยนะครับหินให้เรียบ ถูไปที่ข้างเดือยนะครับ ถูไปก็ดูนะครับ จุ่มน้ำแล้วก็ดูนะครับดูคมมีด นะครับ ตรงไหนที่ ยังไม่ปกตินะครับ ยังมีขาวๆอยู่ก็ถูนะครับ ทีนี้เรามาถูทางด้านนอกนะครับ ตั้งหินให้เสมอนะครับ ทางด้าน หูมีดนะครับนี่นะครับตั้งหินให้เสมอเรียบอย่างนี้นะครับ ครับ แล้วก็ถูนะครับ ถ้าเราเอียงหิน นิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรแต่อย่าให้เยอะอย่าให้ถึง ขั้น สุ่มคม เข้าทางด้านในนะครับ มันจะไม่กดเปลือกแข็งนะครับ มันเวลาเรากรีดมันจะ กรีดเปลือกแข็งไม่ได้นะครับ มีดมันจะลื่นเลยนะครับมันจะไม่กดเปลือก เราต้องออกแรงกดแล้วพอออกแรงกด เราก็จะ ปวดนิ้วนะครับปวดนิ้วหัวแม่มือ นะครับถูสลับไปอย่างนี้นะครับ ตรงที่เดือยด้วยนะครับ ครับก็ดูตรงไหน ถ้ามันยัง ไม่โดนหินนะครับตรงไหนที่ยังไม่โดนหินเราก็ถูต่อนะครับ นี่มาทางด้านพุงนะครับ ทางด้านพุงข้างเลยต้อง ถูให้เสมอนะครับ อันนี้ขี้ยางนะครับ ที่มันเหนียวติดหน้ายาง เอียงนะครับตอนเอียง หินก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทางด้าน พุงมีดนะครับ แล้วพุง คมมีดจะไม่กินหน้ายางนะครับ ก็ต้องถูจาก ทางด้านบนนะครับไล่มาข้างเดือยนะครับ มีดจะไม่เป็นพุงนะครับสูงกว่าเดือย มีด จะวนหินอย่างนี้ก็ได้นะครับ การวนหิน จะทำให้มีด คม ดีด้วยนะครับคมเร็วด้วย เพราะว่า คมมีดไม่กิน หินนะครับ มันก็จะคมเร็ว แต่ว่าทางด้าน พุงมีดมันวนหินไม่ได้นะครับ แล้วก็มาดูนะครับตรงไหนที่ยังไม่คมนะครับที่ พุงมีดนะครับคมแล้วนะครับแต่ยังมี ตรงที่ ท่านผู้ชมอาจจะดูไม่เห็นนะครับ เพราะว่าในกล้องนะครับ ถ้าดูจริงๆนะครับ เนี่ยตรงนี้จะมีรอยขาวๆอยู่นะครับ ยังไม่คมนะครับก็ ต้องถูต่อนะครับ เล่มหนึ่งอย่างน้อยนะครับถ้าจะลับให้คมกริบเลยต้อง20 นาทีนะครับ คมกริบแน่นอน แต่วันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ คมเริ่มออกไปทางด้านนอกนะครับลูบดู นะครับ คมออกทางด้านนอกแล้วนะครับ ก็แสดงว่า คมมีดเริ่มคมนะครับ เริ่มกดเปลือกแล้วก็ลูบนะครับ แล้วก็กลับมาลูบทางด้านในต่อนะครับ ลูบคมออกไปทางด้านนอก ทำอย่างนี้มีดจะคมนานนะครับ ยิ่งเป็น99โอเคก็จะยิ่งคมนานด้วยนะครับ ที่เดือยก็ ไม่ต้องลูบแล้วนะครับ ลูบตรง ทางด้านพุงให้คมเข้าในนิดนึงนะครับ แค่นี้ก็ มีดก็จะคม ครับยิ่งกรีดยิ่งคมนะครับรู้สึกได้เลยสำหรับมีด99โอเค ใครสนใจก็สั่งซื้อไปได้นะครับที่เพจอุดมทองนะครับมีดกรีดยางนะครับ ทาง Facebook นะครับ นี่นะครับ ดูเราหันคมมีดเข้ามาดูอย่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราเวลาเราลับมีดนะครับ เลื่อยมีดก็จะอยู่นะครับประมาณนี้นะครับ เผื่อท่านผู้ชมดูไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นคอเหลี่ยมนะครับกรีดยางอ่อนได้ดีนะครับ ยางซ้ำหน้านะครับ กรีดซ้ำเปลือก เดี๋ยวผมจะลองแตะเล็บให้ดูนะครับ วันนี้สาธิตให้ดูหลังกรีดยางเสร็จนะครับ นี่นะครับมันจะกินเล็บนะครับมันจะกดเล็บเลยนะครับ มันจะกินเล็บเลยนะครับ เล็บ นี่นะครับ แต่ถ้าเรากดอย่างนี้มันลื่นนะครับมันไม่กินเล็บ ตรงทางด้านพุงใหญ่มันกินเล็บนะครับ แตะดูนะครับ ถ้ามันกินเล็บนะครับเห็นไหมครับมันจะกินเล็บ ถ้ามันกินเล็บ แสดงว่าคมนะครับ ก็อย่าไปกรีดกระดาษนะครับมีดกรีดยางที่ไปกรีดกระดาษมันจะกรีดยางไม่ได้นะครับคมมันจะ ร่วงนะครับ มันจะเป็นฟันปลานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาด การแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเดือยนะครับเผื่อใครจะแคปหน้าจอนะครับ ทำเดือยนะครับ นี่นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับไปเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ